วันนี้ challenge ใครกินโค้กหมดขวดไม่เลอ นี่เอาไปเลย
ยี่สิบบาท
อุปกรณ์พร้อมคนพร้อม จ้าใครว้าย ใครหมดก่อนชนะ แต่ถ้าคนแพ้น่ะโน่นเดี๋ยวไปขอสามชาติกลางถนนเลย <laughs> เอายังหนึ่งสองห้ามเลยนะเว้ยดูด้วยดูด้วย ยัง ยัง ยังไม่เลยยังไม่เลยไอ้เรื่องก่อนแพ้ด้วย เลยแล้วเลยแล้ว เลยแล้ว หมดไอ้น้องนี่หมดก่อนว่ะไม่เลยด้วย แพ้
ไม่แพ้ฮ่า
เดี๋ยวไปขอสามชากลางถนนเลย ชนะ เลยอย่างนี้ไปอ้วกดีกว่า เอาครับคนแพ้ครับคนแพ้นี่คนแพ้เอาแล้วรถมาแล้วเอา เอา เร็ว เอาเอาเอา